เล่าเรื่องหลวงพ่อ อี พี สิบหก เรื่อง หลวงพ่อใหญ่วัดท่าซุง ในสมัยที่อาตมามาอยู่วัดท่าซุง เรื่องมันเกิดใหญ่สมัยนั้น ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่ได้มีความสุข เพราะดินแดนนี้ก็ต้องขอโทษ ต้องแบ่งคนเป็นสองประเภท สองพวก พวกหนึ่งทรงสัจจะมีอารมณ์เป็นกุศล เป็นมหากุศลดีมาก พวกนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการยักย้ายถ่ายเทอารมณ์ อารมณ์ทรงตัวตรงไปตรงมาเสมอ อันนี้มีพวกหนึ่ง และอีกพวกหนึ่งก็คือ ลูกบอลกลมๆกลิ้งตามน้ำ มีการทรงตัวไม่ได้ ฉะนั้นการมาอยู่วัดท่าซุงที่มาถามว่า มาเพราะโง่หรือยังไง ก็ต้องตอบว่ามาเพราะโง่ อยากจะฉลาด อยากจะรู้ความจริงของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา และรู้จักมามากที่แท้จริงๆ เจอพระเปลือกมาก็เยอะ พระเนื้อไม่ค่อยจะเจอ ถ้าเจอเนื้อก็เนื้อล่ำเลย นั่นเนื้อล่ำ อย่างเลวที่สุดก็พวกทรงฌาน แม้ดีจริงๆ ไม่อย่างนั้นก็เนื้อกร่ำ และก็เกลี้ยงต๋องสะอาดเป็นแก้ว อย่างนี้เรียกอะไรก็ไม่บอกละ บอกเดี๋ยวจะหาว่าฟุ้งเกินไปอีก ก็เพราะพบพระอย่างนี้จะมาจึงอยากจะดูพระทั่วไปว่าใครมีจริยาเป็นอย่างไร ก็มาเจอของดีที่วัดท่าซุงดีมากรวมความแล้วขึ้นมาสายเหนือที่มีโชคดี เข้ามาอยู่วัดโพธิ์ภาวนาราม ก็เจอของดีมาวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็เจอคนดี ที่นั่นไม่ใช่พระเป็นฆราวาส มาเจอที่วัดท่าซุงเจอดีถึงขนาดที่สุดดีจริงๆ พระมหาวิจิตรนี่หนักมาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไปในกลุ่มของศัตรูยังคิดว่าพระมหาวิจิตรนี่ตัวท่านผอมๆไม่น่าจะกล้าเสี่ยงขนาดนั้นเลย ดีไม่ดีมันถึงชีวิต เพราะอาตมามาทราบจิตใจของพวกเขา เพราะพวกเขานี่ทำได้ทุกอย่าง พระธรรมวินัยเขาก็เหยียบกระทืบทิ้งได้ กฎหมายเขาก็เหยียบกระทืบทิ้งได้ เขาไม่เคารพทั้งฝ่ายพระและก็ฝ่ายฆราวาส อาตมาก็ถูกขยายเสียงโจมตีหนักกรอกอยู่ข้างหูทุกวัน และที่โรงเรียนจีนในจังหวัดอุทัยธานีเขาประชุมด่าด้วยเครื่องขยายเสียง แล้วก็ยังมีหัวโล้นอีก บางพวกไปจับกลุ่มในต่างอำเภอไปประชุมกันหาทางแอนตี้จะกำจัด อาตมาก็นั่งดูเฉยๆว่าเราเป็นคนไม่ผิดทางนี้ทางเจ้าคณะจังหวัดซึ่งท่านเป็นพระดีจริงๆปั่นป่วนไปด้วยเพราะเขาแกล้งไปใส่ร้ายเรื่องความชั่วต่างๆซึ่งมันไม่มีความจริงและก็ท่านเป็นพระแก่เขาก็ไม่ได้ให้มาให้เห็นเป็นความจริงมีแต่เอาเรื่องเข้าไปใส่แก่แล้วท่านเดินมาไม่ไหวตั้งแปดสิบกว่า เข้าไปรับมาก็รับในเขตของเขา และก็รีบไปส่งไม่ให้มองเห็นความจริงที่ทำขึ้นไว้ และก็ไม่ยอมบอกให้อาตมาไปพบ แล้วเขาก็รายงานว่าเจ้าคณะจังหวัดไปยังอวดหยิ่งไม่ไปพบ เขาก็แกล้ง เขาแกล้งก็ท่านก็ปั่นป่วน เพราะเกิดมีความเข้าใจผิดจนกระทั่งพระมหาวิจิตรมาหลายเที่ยวต่อสู้อุปสรรคกับมหาดำหรือมหาสันติองค์เดียวกัน ครั้งพระอรหันต์ หลวงพ่อใหญ่องค์ที่สร้างวัดนี้เป็นองค์แรกที่เขาเรียกท่านว่าหลวงพ่อใหญ่ ความจริงท่านบอกว่าท่านชื่อปานเหมือนกัน องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าเกณฑ์ทหารใครมาบนสองคนรับรองถูกคน ถ้าหากมาบนองค์เดียวรับรองไม่ถูกแน่ ท่านไปถึงฉันอยู่ที่วัดสะพาน ฉันช่วยวัดสะพานเขาสองปี กลางคืน กลางคืนท่านไป กำลังเจริญกรรมฐาน ท่านไป เอ๊ะ สว่างจ้า เอ๊ะ ใครมา มันสว่างผิดปกติ คือเทวดากับพรหมกับพระอริยะนี่ปกติไม่เหมือนกัน พระอรหันต์ที่นิพพานแล้วก็ไม่เหมือนกัน นี่เป็นรัศมีของพระอรหันต์ที่นิพพานแล้ว สว่างมาก เรานั่งนั่งอยู่ เอ๊ะ อะไรกันแน่ พอปั๊บท่านก็มาเป็นพระสงฆ์บอกว่า แกไปช่วยสร้างวัดท่าซุงให้รุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งเถอะ ถามว่าอีกครั้งหนึ่งนี่หมายความว่าผมเคยทำมาแล้ว และว่าเคยทำมาแต่เมื่อไหร่ ท่านบอกว่าแกเคยทำมาแล้วสองสมัย คือสมัยพระเจ้าสามพระยากับสมัยพระนารายณ์ ท่านก็ให้ดูภาพวัดเดิมๆมีสภาพเป็นยังไง เวลานี้มันย่อยยับหมดแล้วไม่มีละ ถามว่าเพราะอะไร บอกว่ามันขายกินหมด ถามว่าพระที่นั่นพระดีๆมีกี่สมัย ท่านบอกว่าสมัยท่านมาจนกระถึงจนกระทั่งจะถึงสมัยหลวงพ่อเล่ง หลวงพ่อไล้ จะถึงนะ ชุดนั้นเป็นอรหันต์หมด ที่นี่เป็นคลังอรหันต์ แต่หลวงพ่อเล่ง หลวงพ่อไล้นี่เป็นพระทรงฌานโลกีย์ยังดีอยู่ หลังจากนั้นมาเป็นภิกขุพาณิชย์หมด รู้จักไหม มีอะไรขายหมด จำไว้นะ ภิกขุพาณิชย์ถามว่าขึ้นมาที่นี่ไปแล้วจะมีอุปสรรคแบบไหนบ้าง บอกคนบ้านนั้นเขาจะไม่เอากับแก จะมีบ้างแต่คนดีเขามีอยู่ ถามว่าจะทำยังไง บอกไม่เป็นไรฉันจะช่วย พอขึ้นมาวันแรกก็เข้าโบสถ์ก่อน บวงสรวงมีพระไปนั่งเต็มพรืด พระผีทั้งหมดเป็นอรหันต์หมด ไม่ใช่เป็นแต่เจ้าอาวาส โอ้โห มากจริงๆ ที่นี่คลังเฉพาะ ถ้าที่ไหนมีพระอรหันต์ที่นั่นเจริญกรรมฐานได้เร็ว พื้นที่นี่สำคัญมาก หลังจากนั้นก็มีองค์หนึ่งเดิมไม่ยอมเข้ามา เดินกลับไปกลับมาถาม จะให้เข้ามาหรือไม่เข้า ถ้าไม่ให้อยู่วัดนี้ก็จะกลับเดี๋ยวนี้ ยังสั่งไม่ขนของจากเรือ ก็เลยเข้ามา กลายเป็นหลวงพ่อขนมจีน หลวงพ่อขนมจีนนี่เป็นเจ๊ก ท่านอยู่แถบนี้ แถบโบสถ์นี้ กุฏิอยู่แถบโบสถ์ ท่านก็เลยเข้ามาบอกวัดนี้มีสภาพเป็นไง บอกไม่เป็นไรหลวงพ่อช่วยก็แล้วกัน ผลที่สุดอยู่ที่วัดนี้ก็มีสภาพเป็นจริงอย่างที่ท่านว่าทุกอย่าง บอกไม่ไหวผมไม่มีปัญญาจะทำ ท่านก็บอกไม่เป็นไร ทีแรกวัดนี้ต้องทำของสองครั้งหมด อย่าลืมว่าฉันมานี่ฉันต้องปลูกกระต๊อบอยู่ ฉันต้องหุงข้าวกินเอง และอาคารที่ทำมาก็เป็นอาคารชั่วคราวหมด มันต้องเสียตังค่าวัตถุแรงงานนะ จะทำใหม่ต้องรื้อเสียตังค่ารื้ออีก ไอ้ของ ไอ้ของนั่นก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหม ไอ้ไม้ต่างๆก็เลยเป็นไม้แบบไป นี่ทุกอย่างต้องเสีย เว้นไว้แต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ต้องสองคราว ถ้าฝั่งโน้นต้องสองคราวหมด เรื่องจริงๆแล้วเวลานั้นพระอรหันต์ท่านรวมตัวกันช่วย รวมตัวเลย อย่างอยู่ๆพระประธานมาก่อน โบสถ์ยังไม่มี ท่านกะให้เลย ปียี่สิบฝังลูกนิมิตได้เลย เอ๊ะ เราก็ยังไงกันแน่ ตังแหม เงินหมื่นยังหาไม่ได้ แต่แกจะเอาพระประธานมา แกให้ทุนไว้หมื่นหนึ่ง แล้วคนนั้นคนนี้บ้างก็ได้สักสองสามหมื่น โบสถ์มันเป็นล้าน หมื่นรู้เรื่องรึ ใช่ไหม พอเสร็จที่ฝั่งนี้ยังไม่มีที่ฝั่งนี้ยังไม่ใช้ ไม่ใช่ ที่ฝั่งนี้ซื้อทั้งหมดนะ ซื้อร้อยไร่กว่า ค่อยซื้อไปทีละหน่อยทีละหน่อย ญาติโยมเขาช่วยกัน มาซื้อทีละ มาซื้อทีหลังพอเริ่มจะทำโบสถ์ฝนตกเป็นฝอยเป็นละอองเม็ดสีแดง เป็นฝนโบก ขรพรรษา พอวันจะนำพระประธานเข้าอีกเหมือนกัน มีสภาพเหมือนกัน แต่หลวงพ่อขนมจีนท่านบอกว่าแกจะทำอะไรอย่าลืมขนมจีนข้านะ ท่านช่วย อย่าลืมขนมจีน บางทีเราก็ลืม ท่านก็ช่วย ท่านเป็นพระเจ๊กนี่ พ่อล้งเล้งล้งเล้งเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองรองจากหลวงพ่อใหญ่ เริ่มสร้างวัด แต่หลวงพ่อใหญ่ท่านบอก แกเป็นน้องข้ามาหลายชาติ แกช่วยหน่อยเถอะ ก็เลยถามประวัติความเป็นมาว่า วัดท่าซุงนี่เริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านบอกเอาเริ่มสร้างกันนะ ความจริงท่านเป็นคนชัยนาท ตอนนั้นถูกเกณฑ์ไปตีเวียงจันทน์ พอไปตีเวียงจันทน์ตีได้แล้วก็เลยชาติได้เมือง ทหารก็เลยได้เมีย มันมอเหมือนกัน ชาติได้เมืองทหารก็เลยได้เมีย มีเมียสองคนโก้ไปเลย ต่อไปต่อมาก็หลายปีนึกถึงพ่อแม่ขึ้นมาได้ก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่คงจะนานหลายปี พ่อแม่อยู่ที่ชัยนาทมาก็ไม่พบ เขาบอกย้ายไปที่เมืองสรร เวลานั้นเมืองสรรมันก็สิบหกสิบเจ็ดโล แต่อย่าลืมว่ามันเป็นป่านะ ก็หากันยาก ท่านก็เลยตัดสินใจบวชเป็นพระ ออกธุดงค์ก็ไปเจอพ่อเจอแม่แล้วก็ธุดงค์เรื่อยๆไป จนกระทั่งอ้อมไปไกลมากเลี้ยวกลับเข้ามาจะกลับชัยนาทมาถึงจุดนี้ ที่นี่เป็นป่าดงดิบก็หมายความว่าคนไม่ค่อยมีนานๆจะพบคนสักคน เป็นป่าทึบเป็นดงยางมาก มีดงยางมาก ก็เลยขอให้ปักกลดไว้สร้างวัดอยู่ที่นี่ เขาเลยช่วยกันปลูกไม้สมัยนั้นมันหาง่ายมันดงไม้ เขาปลูกกุฏิให้เก้าห้องเป็นหลังแรก ท่านก็บอกว่าถึงฤดูแล้งน้ำในแม่น้ำนี้มันแห้งไปกินในบึงเล็กๆที่กุฏิสองชั้นใหญ่ๆ คำว่าบึงเล็กนี่มันเป็นแม่น้ำเก่าๆ แม่น้ำสายเก่ามันเปลี่ยนสายเดินก็เป็นบึง ไปไปกินที่นั่นแล้วก็เล่าความเป็นมาทั้งหมดว่าวัดจริงๆแม่น้ำเมื่อก่อนมันเล็ก โบสถ์นี่อยู่หลังวัด หน้าวัดอยู่นู้นเลยกลางแม่น้ำไปหน่อย แล้วก็มีเสาหงส์ แล้วท่านก็เล่าความเป็นมาทุกอย่าง ก็ถามท่านว่าวัดนี้ตั้งก่อนสุโขทัยหรือหลังสุโขทัย ท่านบอก เอาปีที่สร้างกันนะ ถือสร้างวันไหนก็เป็นวันนั้นใช่ไหม สร้างกันก่อนอยุธยา ก่อนสร้างอยุธยาสามสิบปี วัดนี้ไม่ใช่ก้อย เอาหลักฐานอะไรล่ะ ไม้ทั้งนั้นนี่ แล้วต่อมาท่านก็บอกมีเสาหงส์ตรงนั้นตรงนี้ ถามว่าใครรู้ประวัติบ้างครับ ท่านบอกไอ้อ่อง ไอ้อ่องมันเคยเป็นกำนัน เวลานี้อายุเก้าสิบสามปีอยู่มโนรมย์ มันรู้เรื่อง มันรู้เคยเห็นวัด ตอนนั้นแม่น้ำยังเล็ก ๆ เช้าวันนั้นก็ไปรับโยมอ่องมา เก้าสิบสาม ปี เรานึกว่าเดินไม่ไหว ที่ไหนได้ แกมาแกห่อผ้ามาด้วย แกเดินไปอุทัย ซวยเลย แกก็เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังทุกอย่างตรงหมด ถาม โยมเห็นเสาหงส์ไหม เคยเห็นครับ สมัยเป็นเด็ก ๆ ผมยังเดินขึ้นแถวนั้นยังวิ่งเล่นอยู่เลย ไอ้บึงเล็ก ๆ ตรงนี้มันเป็นแม่น้ำออกไป แม่น้ำเก่าที่นี่น้ำขัง น้ำไม่ขาดตลอดปี แม่น้ำใหม่นี่มันแห้งใช่ไหม ในบึงนี่มันไม่แห้ง แกอาศัยกินน้ำ แกเล่าตรงทุกอย่าง สภาพตรงทุกอย่าง เมื่อแกเล่าแล้วพระหลวงพ่อใหญ่กับพระท่านยืนยัน เราก็ต้องเชื่อว่าตรง นี่ประวัติความเป็นมาของวัดนี้ พุทธบารมี ทีนี้เราก็มาเล่าถึงจุดพระพุทธเจ้ามาช่วยจับเรื่องของท่านเลย พอสร้างนี้เสร็จก็ให้ทำต่อไป นี่เป็นเรื่องพระพุทธเจ้าโดยตรง ท่านก็มาสั่งตามแผนที่เห็นนี่ ความจริงแผนนี้ยังไม่ครบนะ ถ้าครบทำไม่ได้มากเกินไป แค่สร้างฝั่งนี้เงินแสนยังเป็นหนี้เขา เป็นหนี้ไปปลายปีละสองสามแสนทุกปี ท่านบอกว่าไม่เป็นไร ต่อไปฉันจะไม่ให้เธอเป็นหนี้แล้ว ถ้าเป็นหนี้ก็ชำระได้ง่าย พอท่านวางแผนปุ๊บ ปีสองหนึ่ง ท่านบอกว่าปีนี้ต้องใช้เงินเดือนละหกแสนและแปดแสนสลับกัน เราก็บอกท่านนะ พอวางแผนก็รู้เลยว่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นี่มันไม่ผิดหรอก ถ้าเดือนไหนใช้น้อยกว่าที่ว่านี้อีกเดือนก็ต้องใช้ชดเชย ของมันมาไม่เสมอกันนี่ ท่านบอกใช่ บอกผมทำไม่ไหว ถ้าราคานี้สมัยผมสร้างโบสถ์ยังหาเงินไม่ได้เท่านี้เลย นั่นมันเดือนหนึ่ง นี่มันปีหนึ่ง ท่านบอกไม่เป็นไร ก็จริงของท่าน พอเริ่มปั๊บคนก็ทำบุญมากจริงๆ นี่เป็นพุทธบารมี พอปลายปีสองสามน้ำท่วมเจิ่ง เราดูปั๊บ ต่อแต่นี้ไปเดือนละหกแสนแปดแสนไม่อยู่แล้ว ต้องเป็นเดือนละล้านเศษ บอกท่านว่าไปไม่รอดหรอกครับ บอกไม่เป็นไร ฉันหาเงินได้ ท่านก็หาของท่านได้ พอถึงปีสองห้า เริ่มเดือนละสองล้าน ปีสองห้านี่เดือนละสองล้านเศษ ปีสองหกกับสองเจ็ดนี่เดือนละสามล้านเศษ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน แต่ว่านี่ค่าใช้จ่ายมีจ่ายหรือไม่มีจ่ายว่าอีกเรื่องหนึ่งต่างหากนะ ในเมื่อเจ้าหนี้มันไม่ทวงตังก็สั่งมันเรื่อยไป ใช่ไหม ที่วัดนี้จริงๆ ถามพระพุทธเจ้าท่านเคยเป็นครั้งพระอรหันต์มาก่อนตั้งแต่สมัยพระองค์ยังอยู่ยังอยู่ เป็นแดนของพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาเคยมาสอนแถวนี้ พระโมคคัลลาท่านสอนสายเหนือตั้งแต่ลำพูนลงมา ท่านบอกที่นี่เป็นคลังพระอรหันต์ ที่ที่สร้างใหม่ตรงนั้นน่ะคลังเลย ท่านบอกเป็นที่พระอรหันต์เลย ถ้าที่ไหนมีพระอรหันต์ที่นั่นบรรลุกันง่าย อย่างบ้านหลังเดียวกัน กุฏิหลังเดียวกัน เจริญพระกรรมฐานสมาธิมีผลไม่เท่ากัน แต่ก่อนฉันไม่รู้แล้วหลวงพ่อปานท่านบอกก็พิสูจน์ แต่ต้องดูร่างกายเราดีไม่เหนื่อย วันนี้เทียบกันนั่งมุมนี้ได้แบบนี้ วันต่อไปใช้ร่างกายใช้อารมณ์เท่าเดิม ไม่งั้นจะถือว่าร่างกายมันโหว่ใช่ไหม ก็เป็นอันว่าจริงแต่ละมุมไม่เท่ากัน มีน้อยหลังที่ทั้งหลังจะทำได้เสมอกัน แต่ว่าทีนี้พระอ พระอรหันต์เยอะจริงๆ